วันดินโลกนะครับ เราก็จะมาบำรุงดินนะครับใน การทำนาในฤดูปีต่อไป ด้วยวิธีการ บำรุงดินด้วยพืชสด พืชสดที่เรานำมาใช้ก็คือเมล็ดปอเทือง นะครับ อันนี้คือเมล็ดปอเทืองของเรานะครับ มีลักษณะเป็นแบบนี้ ก็หว่านไปเลย ไร่หนึ่งก็น่าจะประมาณสัก 5-6 โล นะครับ ก็หว่านไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะไถกลบ หว่านเสร็จแล้วเราก็จะไถกลบเลยนะครับ ไม่ต้องคาด ไถกลบไปเถอะ นะครับ ด้วยอุปกรณ์ของเรา ก็คือรถไถคู่ใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหว่านกัน ก็เสร็จแล้วนะครับ การหว่านปอเทืองแล้วก็ ไถกลบเลยนะครับไถกลบตอซัง เพื่อว่าให้มันบำรุง ดินใน ฤดูการเพาะปลูกต่อไปนะครับ เป็นการลดต้นทุน ใช้เวลาไม่นาน นะครับ ก็ อีกสัก2 เดือนเราก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ถ้ามันไม่ แล้งเกินไปนะครับอาจจะมีฝนหลงฤดูมาแล้วก็ทำให้ ต้นปอเทืองเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี ถ้าต้นปอเทืองเจริญเติบโตได้ดี ดินของเราก็จะดีตามไปด้วยนะครับ สำหรับ คลิปบำรุงดินด้วยปอเทืองนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ